สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที เดี๋ยวมื้อนี้แม่ปิ่นสิมาเก็บผักขาบางคนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะบ้านน้องปิ่นน่ะเอิ้นผักเหม็นผักขาหรือว่าผักเหม็นหรือว่าชะอม นี่เก็บใหม่ๆสดๆเลยเดี๋ยวน้องปิ่นสิไปแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้กินข้าวเที่ยงหน่อไม้เฮาก็เอาอยู่โคกหนองนาเฮาก็ตัดผักเหม็นไปใส่แกงหน่อไม้พร้อมนี่อืมผักเหม็นอ่อนๆเลยไปเดี๋ยวเราจะไปแกงหน่อไม้
สวัสดี
สวัสดีค่ะตากล้องหน่อย <laughs> ตากล้องให้แม่ปิ่นอันนี้ถั่วพูได้นี่พี่น้องต้นถั่วพูใหญ่ไหมถั่วพูพันยาวๆนะยาวเป็นสามคืบสี่คืบพุ่นละหืมโอ้ต้นมอนป้าออกลูกหลายแล้วต้นนี้พอดีตัดแต่งกิ่งมันบ้านนิพนธ์มาตัดแต่งกิ่งกิ่งมันมันก็เลยออกดอกออกไอ้มากหลายพุ่นนะนางอีกหน่อยสิกินมักมอนอ่ะจับไว้ให้แม่จับมีดไว้โอเคนางเอกน้อยอยากมันยังพันสุกซ้ำพูนอะป้าพอดีเขากลับมาแต่ลาวมันสุก <laughs> นางเอกหัวน้อยหัวหยองอยู่เฮือนอย่ามาเก็บต้นนี้อีกใส่ผักมีดหลายๆมันจังแซ่บผู้เพิ่นมักเด้พี่น้องนี่ตัดหากระตัดแตงกำลังขึ้นกำลังโป้งยอดแค่น้องพี่สิมาตัดเอากันผักหมิ่นบ้านน้องปีนเอิ้นผักหมิ่นแซ่บแท้เด้นี่แกงหน่อไม้คันเฮาใส่ผักไอ้ผักสะแงงนามันก็หอมอยู่หอมแต่ว่าคันใส่ผักขานี่มันสิหอมหอมแล้วก็นัวได้หอมพร้อมได้นัวพร้อมนี่ไปเดี๋ยวทำไปแกงหน่อไม้กินเที่ยงหน่อไม้เขาก็เอาอยู่โคกน้องนาอีกหน่อยขึ้นไปแล้วอีดำเมามีมองจอดแล้ว ไปล้างแล้วก็มาจอดโฮมแล้ว ก็บ่เห็นหรอก เหียทางใด เกือบเห็นครั้งเดียว รถมอเตอร์ไซค์เราก็ล้างมาจอดโฮมแล้วมีมองจอดแล้วแม่นบ่ ขาใหญ่นอนหลับบ่ ขาใหญ่นอนหลับอยู่ในอู่พุ่น ปะเดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้นำกัน แกงหน่อไม้เฮาก็ฟดบวกๆแล้ว ปิ่นก็ไปตัดผักเมนมาใส่ผักเมนกับผักเมนเฮาปลูกเองอยู่โคกหนองนา นี่แกงใส่เห็ด ใส่เห็ดอ่า เขาเจ้าเอิ้นเห็ดหยังก็อยู่พี่ เห็ดหูหนูบ่ บ้านน้องปิ่นเอิ้นเห็ดกระตันเดี๋ยวน้องปิ่นซิมกัน อืมนัวแล้ว ฟดบวกๆแล้ว ผักเหม็นของเราไปเก็บมา ใส่ลงไปเลย หอมปลาแดกก็พอแห้งแล้ว หอมผักเหม็นอีก ว่าน่ะป้าแกงหน่อไม้กินเที่ยงเรา กับข้าวเหนียว แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นี่ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแล้วก็มี ผักพายพร้อม กินกับตำมะฮุ่งก็แซ่บนี่กับแกงหน่อไม้ม้วนกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง เอาปิดแก๊สก่อน ใส่ผักขาลงไปป้าคือหอมแท้ กลิ่นเตะดังเลยผักขา คันเราเอาผักสะแงงนามามันก็ได้ความหอม แล้วก็ผักอีแงะก็ใส่ผักอีแงะก็ได้ความหอมคือกันแกงหน่อไม้ คันใส่ผักเหม็นนี่มันสิได้ความนัวพร้อมเด้นี่พี่น้อง ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิหอมผักเหม็นนี่ หอมแล้วก็เราใส่แกงหน่อไม้นัวพร้อม นี่ แกงหน่อไม้อ่อนๆอยู่โคกหนองนาเรา หน่อไม้สดๆเลยเด้นี่ อืม นัวแซ่บแล้วกินกับผักพาย ไปกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง แกงหน่อไม้กินข้าวเที่ยง ขาใหญ่เรายังบ่ตื่นถ้าขาใหญ่ตื่นอย่างน้อยกันพอดีแกงหน่อไม้ สุกแล้ว ขาใหญ่นอนโดนแล้วจังน้อยก็ตื่นแล้ว แกงหน่อไม้เรา แล้วเรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้ใส่ผักเหม็นแล้วก็ใส่ เห็ดหูหนู อันนั้นเป็นแนวกินของนางเอกน้อย ก็มีตำข้าวปุ้นพร้อม มีผัก พายผักสลัดผักกันจอง มีแต่แนวแซ่บๆเลยมื้อนี้แกงหน่อไม้โคกหนองนาเรา เอา เอิ้นป้ากับลุงไหมกวักมือป้ากับลุงกินข้าวไหม
อืม อืม
นึ่งมัน มาเด้อพี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้
เนาะ
กวักปักกับลุงไหมกวัก
นำกัน
เออปลาลูกวะ
กวักมือแม่กวักมือป้ากับลุงแม่
ปลาลูกพูดพูดปลาลูกอยู่มัน
อืมป้ากับลุงเบิ่งอยู่
อืมอืม
อืมมามาบ่
เข้าไหม
นั่งลงดีๆเอาทีน่ะ
นั่งลงดีๆครับนั่งนี่ นั่งนี่ แซ่บปะ
อืมเก่งมากเลยนะ นั่งลงดีๆแม่นั่งอย่างยองยอจังฮะ
อืม
แล้วก็เอาไป
เนื้อกิน ไม่อยากกินอันนี้น้ำเด้อ
อันนี้แอมพร้อมนี่
กินผักน้ำ
ยังบ่ย่างหากระตื้นไหม
ตอนมีงานแล้ว ออกพรรษา
อ่า
ก็ใส่ไม่ลงไปอันนั้นนะ
ใช่ปะ <laughs> แกงหน่อไม้ฮ้อนๆอ่ะ โอ้ยสั่งดากคนเด้อ เห็ดอุรูดอยู่น่ะ
ด่างหน่อย
อืม
อืม
กินแกงหน่อไม้เนี่ย
ผักไทยบ้านเฮา
พาย ม้วนกับตำมะฮุ่งนี่ค่ะใครได้นี่เนาะ
กินบ่ทันเรื่องล่ะ
กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
อุ้ยตะกล้องเฮา
พูดน่ะตากล้องเป็นหนังไงอย่างอยู่เนี่ย
มันมีแต่มะฮุง
ไปลังพัดลมเหนียว
อืม กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ กินกับป่นปลาป่นกบก็แซ่บ
มาลังนี่
อืม
นั่งลง อืม อันมา อืม
ทำน้อยๆ
ตัดเอา
ใส่ผักกระจอง
แซ่บปะ
เกี่ยวเก่าแล้วไป ตายมองเลยเกี่ยวเก่าแล้ว
เฮาไปลาววันจันทร์แล้วแม่
อืม ผักอยู่ในหน้าพืชอ่ะ
แซ่บปะ แซ่บบอกอันนี้แซ่บอันนี้บอก
ผักสะแงงนา แล้วก็ ผักพายช่วงเกี่ยวเขาเนาะ
อืม
ลุ่มไหนา
เจ้าผักกระนองมากปะ
รู้จัก
ครับ
เจ้าหงรู้จักผักแวนปะ
ครับ ครับ
แบบ
ต้องกันตัวนี้
<laughs> ผักแวนกับตำมะฮุ่ง
แล้วก้นกบ
ก็ขยับไปอยากจะวาง
อืม
ผักตรงนี้อยู่น้ำหน้าเลยครับ ผักกระนองหมาผักแวนผัก
นั่นพายุสิเข้าอีกบ่
ใช่
ถ้าหยกจะข่าวบอก โอ้ยลมแรงเลย
อันนี้ประจำแมวไหม
อาจารย์แม่อ้วนจะกินข้าวนี่เลย
จำแม่
ต้องให้น้องจับเขาเรื่องของจับ
โอ้คำผมโตคำใหญ่ๆแล้ว
อืม
โอ้
โน่มาจับลูกบอกว่าจะไปจับแมวโอ้ยป้ากระลูกขี้เกียจรากเลยหนังลงได้ไหม
อืม
นางลง นางลง
นั่งลงนั่งลงเห็นบ่ไอ้เอากับหนังพอกับหนังแม่นะเด้อ
อืม
หันยิ้มล่อให้ป้ากระลุงบ้างด้วยนะ ยิ้มล่อให้ป้ากระลุงบ้างนะ ยิ้มนั่นแหละยิ้มล่อ
อืม
เออน่ะเป็นตากล้องแล้วเด้อวันนี้ อันไงดื้อนี่ เห็นปะ เห็นพอเห็นแม่เห็นแล้วเอาวะ
อันนี้ก็ มาจับมาจับได้แอร์จะเห็นอ่ะ
ไอ้เอาป้อนไอ้เอาป้อน
นี่อ้วน โอเค
อืม
แล้วอ่ำก็เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ เล่นแมวเด้อ
แม่แมวเลยค่ะ
อืม
ไว้มาเตะแมวนะ ตกไหนตกไหนเราไป
อืมกินได้หรอกผัก มามา
ตำข้าวปุ้น หืมเสียงยังว่ามาเบิ่งดู
นั่น
ไอ้ฮาคิม
นี่
น่าจะกินมาแล้ว
เสียงยังไปเบิ่งดู ลิงนึงนึงอย่าลิงหูจักอยู่บ่ กวงขนาดเลยตัวกวน
เขายังบ่ครับ เขาพอครับ
อืม ไปเลย ไปจับกล้องไว้นะ ทายเด้อทายพอทายแม่เด้อ
อืม
ไปจับทางพุ่นย้างไปทางพุ่น ให้น้องให้เจ๋ง ย้างไปฟังพุ่นลูกเรียมก้นพุ่นกันตรงเนี้ย ยกขึ้นมา จับมา
จับมาให้แม่ปิ้น
อื มพูดน่ะ พูดน่ะตายละป้ากำลังวินหัวละ อ่ะทายมึงดู จับทายพอนี้เด้อ สองมือ
โอ้สวัสดีครับ
สองมือ
ครับ อืม
สวัสดีครับโอ้ยขาใหญ่ขี้ดื้อนี่ นู่นน่ะ
อืม
เอาเอาจับแมวแล้วเวลาจับแมวแล้วไปล้างมือก่อน
ขอบแมว ขอไปล้างมือ
พาไอ้เอาไปล้างมือเด้อ ไปล้างมือกรอกน้ำแล้ว นี่เอาล้างมือให้เด้อ สดแต่แกงหน่อไม้ตำข้าวปุ้นยังคือเก่าอยู่ กินกับผัก ใช่ปะ
มาครับ
สดเบิ่งกันนะ อืม แกงหน่อไม้ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ ตำข้าวปุ้นขึ้น กับหน่อไม้อยู่สวนเฮาผักขา ขาใหญ่อย่างพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ดึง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  เฮ้ยสั่งเพิ่นขี้ลายเด้ บ่เฮ็ดเอื้อยบ่เฮ็ดเอื้อยรักกันรักกัน
เลย นะ รักกันนะ
รักกัน อืมรักกัน โอ้กินแกงหน่อไม้แล้ว กินข้าวแล้วพากันเฮ็ดหยังนี่
เบิ้งตัววู
เบิ่งตัวผู้พุ่นน่ะหน้าตาขาใหญ่
เอ๊ะวูไปแล้ว
โอ้หากันนั่งสะลอสะแลอยู่บัดนี้พุ่นน่ะ
ไปแล้ว ไป
เห็นบ่
โอ้สูลมดีนะตัวใหญ่นะ
ตัวผู้ไผโล
โอ้ทะเลนะ
ฮะ
ตัวผู้ไผ
ล่มทะเลเหรอจัดมาเหรอ
จังว่า
วูบ่
สูลมดีตัวใหญ่ไหม
โอ้ บักลานางเบิ่ง
ทะเลอะ
วูไปแล้ว
นิ่งเลย
นางเบิ่งโดรนบ่โดรนมันบินบ่มันบินไปไส
วินไปพูนไปทะเลละ
มันบินไปทางไหน
เราได้เบิ่งโคกหนองนา
เอ้ ยเบิ่งดูเลี้ยวขึ้นแล้วบ่
แกไปขึ้นสูงไปแกงเห็นน้ำแกง
หืม
คือนานขึ้นได้เหรอ
นี่ใส่น้ำแกง
ฟังสิล่ะ
ฮะ
หลากมันอันนั้นหรือเปล่า
โอ้ จะบินไปก็ได้
พูดน่ะเฮ้ยขาใหญ่ดีใจ
ใส่ตัววูใส่พุ่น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 ตัววูพ่อแขกไปแล้วพุ่น
โอ้ ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์โอ้
สบายดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเล่นนำพุ่นน่ะ
เห็นปะ
โอ้มาถ่าย
โอ้ย วูไป
โคกหนองนาจักหน่อย
มาเล่นนำขาใหญ่อยู่โคกหนองนา พุ่นน่ะขาใหญ่บายบายบ่
ได้ว่าตัววูป่ะ
ว่าจะวู้พอแขกบ่ โอ
อืม้ตัววูไปใส่ได้ตัววู
ไปแล้วถ้าเบิ่งพอแขกเอามาให้เบิ่งเด้อ
ตัววูพ่อแขกไปแล้วเอิญมาไหมเอิญเอิญตัววูไหม
เอิ้นมาไหมเอิ้นมาไหม
เอิญเอิญตัววูดู
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
อืมกวักมือกวักมือพุ่นน่ะ
เออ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 แล้วพ่อแขกบินเบิ่งน้ำแกงกัน
อ๋อ
กวักมือกวักมือ
แกงอยู่ใส่อยู่ทางคุณบ่
เงยกองขึ้นครับ
ไปแล้วขาใหญ่ขี้ดื้อ
เป็นทะเลเลยแหละ หันไปพี่หันขวาเด็ก
นางเองน้อยฝากช่องหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กด
อ๋อคุณนะ
แม่นเบิดแล้วคนขาเจ้าภาพ
แชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ปิ่นน้องทีเอลและน้องเอลทีด้วยนะคะ
เบิ่งดู
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
มันบินไปจะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้น้องนึกก็ดีใจ ขาใหญ่อาละวาดสอนน้องเมาด้วยน่ะ
มันบินไป
เร็ว
ได้ไกลอยู่
นี่ลอง
ไป
โนโนโนบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอลทีเอลที เอาฝากช่องก่อนเอา
อย่าลืมบอกกัน
อย่า
อย่า
ลืม
ลืม กด ไลค์ กด
บ่ได้ยินนะไปไกลแล้ว
แชร์ กด
เด้
กด
โอ้
เด้
เดี๋ยวกัน
โอ้มันอยู่นี่บ่ล่ะ
กด
กด
มีแต่ภาพมันเห็นไกล
ไม่น่าขึ้น
ติด
ติด
อืมกล้องมัน
ติด
ติดแล้วกัน
ติดเอากัน
ไกลวะ
ติด
กล้องมันเห็นไกล
เดี๋ยวน้ำแกง
ติด
ติด
ตามให้น้องเอล
เข้าไปบินไปก่อน
ที ที แอล ด้วยนะค
ค่ะ
มันเลยมันลำใหญ่
ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แล้วเนี่ยเห็นสัตว์แล้ว
ะ
เข้าผมดวงน้อยๆขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย
จะใส่